สอง จิตตลตาวัคหมวดว่าด้วยสวนจิตรดาของเหล่าเทวดา หนึ่ง ทาสีวิมาน ว่าด้วยวิมานที่เกิดขึ้นแก่หญิงคนใช้ พระมหาโมคคลานะเถระถามว่า เธอมีหมู่เทพนารีห้อมล้อมดุจท้าวสักกะเทวราช เที่ยวชมไปโดยรอบสวนจิตรดาอันน่ารื่นรม เปล่งรัศมีสว่างไสวไปทั่วทุกทิศ ดุจดาวประกายพลึก เพราะบุญอะไรผิวพรรณเธอจึงงามเช่นนี้ ผลอันพึงปรารถนาจึงสำเร็จแก่เธอในวิมานนี้ และโภคะทั้งมวลล้วนน่าพอใจจึงเกิดขึ้นแก่เธอ เทพธิดาผู้มีอานุภาพมากอาตมาขอถามว่า เมื่อเธอเกิดเป็นมนุษย์ได้ทำบุญอะไรไว้ เพราะบุญอะไรเธอจึงมีอานุภาพรุ่งเรือง และมีรัศมีสว่างไสวไปทั่วทุกทิศอย่างนี้ เทพธิดานั้นดีใจที่พระมหาโมคคลานะเถระถาม จึงตอบปัญหาผลกรรมไปตามที่พระเถระถามว่า เมื่อดิฉันเกิดเป็นมนุษย์อยู่ในหมู่มนุษย์ เป็นคนใช้ทำงานรับใช้ผู้อื่นอยู่ในสกุลหนึ่ง เป็นอุบาสิกาของพระโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงมีพระจักษุ ทรงพระยศ ดิฉันได้มีความภาคเพียรออกจากกิเลสในศาสนาของพระศาสดาผู้ทรงพระคุณคงที่ เพราะมีนมัสการมั่นอยู่ในใจว่า ถึงร่างกายนี้จะแตกสลายไปก็ตามที การที่เราจะหยุดความเพียรในการเจริญกรรมฐานนี้ จะไม่มีเป็นอันขาด ขอเชิญท่านดูผลแห่งความเพียรออกจากกิเลส ซึ่งดิฉันผู้มีความรู้น้อย ได้บรรลุอริยมรรค อันมีสิกขาบทห้าเป็นอุปนิสัย เป็นทางสวัสดีเป็นเหตุถึงความเกษมไม่มีขวากหนามคือกิเลส เป็นสภาวะที่ตัณหาและทิฏฐิยึดเหนี่ยวไม่ได้ เป็นทางตรงที่สัตบุรุษทั้งหลายประกาศแล้วนี้เถิด ท้าวสักกะเทวราชผู้ทรงอำนาจเชิญดิฉันมา เหล่าดุริยเทพหกหมื่นองค์ ช่วยกันปลุกเร้าดิฉันให้เกิดปิติโสมนัส ได้แก่เทพบุตรมีนามว่าอาลัมพะ คัดคละ พีมะ สาธุวาทีปสังสิยะ โปกขละและสุผัสสะ เหล่าเทพธิดาน้อยๆมีนามว่าวีนาโมกขา นันทา สุนันทา โสนทินนา สุจิมหิตา สุลัมพุสา มิสเกสีและบุญธริกา อันหนึ่งเทพกัญญาอีกพวกหนึ่งคือเอนีปัสสา สุผัสสา สุภัทธา และมุทุวาทินี ผู้ประเสริฐกว่านางอัปสรทั้งหลาย ผู้มีหน้าที่ปลุกเร้าให้เกิดปิติโสมนัส เทวดาเหล่านั้นพอได้เวลาก็เข้ามาหาดิฉัน เสนอสนองด้วยวาจาน่ายินดีว่า เอาเถอะพวกเราจะฟ้อนรำขับร้องบำเรอเธอให้รื่นรม สถานที่ที่ดิฉันได้รับในบัดนี้ มิใช่สถานที่สำหรับคนที่ไม่ได้ทำบุญไว้ แต่เป็นสถานที่สำหรับคนที่ได้ทำบุญไว้แล้วเท่านั้น ไม่มีความโศกน่าเพลิดเพลินเจริญใจ เป็นอุทยานกว้างใหญ่ของเหล่าเทพชั้นไตรทศ สำหรับผู้ที่ไม่ได้ทำบุญไว้ย่อมไม่มีความสุขทั้งโลกนี้ และโลกหน้า ส่วนผู้ที่ได้ทำบุญไว้แล้วย่อมมีความสุขทั้งโลกนี้และโลกหน้าแน่นอน ผู้ปรารถนาจะสถิตอยู่ร่วมกับเทวดาชั้นดาวดึงส์เหล่านั้น ควรทำกุศลไว้ให้มาก เพราะว่าเหล่าชนผู้ได้ทำบุญไว้แล้วย่อมพลั่งพร้อมด้วยโภคสมบัติบันเทิงอยู่ในสวรรค์ ทาสีวิมานที่หนึ่งจบ สอง ลักขุมาวิมาน ว่าด้วยวิมานที่เกิดขึ้นแก่นางลักขุมาอุบาสิกา พระมหาโมคคลานะเถระถามว่า เทพธิดาเธอมีผิวพรรณงามยิ่งนัก เปล่งรัศมีสว่างไสวไปทั่วทุกทิศ ดุจดาวประกายพลึกเพราะบุญอะไรผิวพรรณเธอจึงงามเช่นนี้ ผลอันพึงปรารถนาจึงสำเร็จแก่เธอในวิมานนี้ และโภคะทั้งมวลล้วนน่าพอใจจึงเกิดขึ้นแก่เธอ เทพธิดาผู้มีอานุภาพมาก อาตมาขอถามว่า เมื่อเธอเกิดเป็นมนุษย์ได้ทำบุญอะไรไว้ เพราะบุญอะไรเธอจึงมีอานุภาพรุ่งเรือง และมีรัศมีกายสว่างไสวไปทั่วทุกทิศอย่างนี้ เทพธิดานั้นดีใจ ที่พระมหาโมคคลานะเถระถาม จึงตอบปัญหาผลกรรมไปตามที่พระเถระถามว่า เมื่อดิฉันเกิดเป็นมนุษย์เป็นชาวเมืองพาราณสี บ้านของดิฉันตั้งอยู่ใกล้ทางออก ออกจากประตูเกวัตตทวารไปก็เป็นหมู่บ้านของดิฉัน พระสาวกทั้งหลายผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ เที่ยวบิณฑบาตอยู่ในหมู่บ้านนั้น ดิฉันมีใจเลื่อมใสในพระสาวกทั้งหลายผู้ปฏิบัติตรง จึงได้ถวายข้าวสุกขนมสดผักดอง พร้อมทั้งเครื่องดื่มที่ปรุงด้วยส่วนผสมต่างๆมีข้าวและเกลือเป็นต้น ดิฉันเข้าจำอุโบสถศีลซึ่งประกอบด้วยองค์แปด ทุกวันสิบสี่ค่ำสิบห้าค่ำและแปดค่ำแห่งปัก และตลอดวันปฏิหาริยปัก ดิฉันผู้สำรวมระวังในศีลตลอดเวลา และแจกจ่ายทานด้วยความเคารพ จึงได้ครอบครองวิมานนี้ ดิฉันงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ เว้นไกลจากการลักขโมย การประพฤตินอกใจสามี สำรวมระวังจากการพูดเท็จ และการดื่มน้ำเมา ดิฉันยินดีในศีลห้าฉลาดในอริยสัจเป็นอุบาสิกาของพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่าโคดม ผู้มีพระจักษุ มีพระยศเพราะบุญนั้นผิวพรรณดิฉันจึงงามเช่นนี้ และมีรัศมีกายสว่างไสวไปทั่วทุกทิศอย่างนี้ พระคุณเจ้าผู้เจริญ ขอท่านพึงถวายอภิวาทพระยุคลบาทของพระผู้มีพระภาคด้วยเสียงกล้าว แล้วกราบทูลตามคำของดิฉันว่า ละคุมาอุบาสิกาถวายอภิวาทแทบพระยุคลบาทของพระผู้มีพระภาคด้วยเสียงกล้าว พระพุทธเจ้าข้า ข้าแต่ท่านผู้เจริญการที่พระผู้มีพระภาคทรงพยากรณ์ดิฉันว่า จะได้บรรลุสามัญญผลขั้นใดขั้นหนึ่งนั้น ไม่น่าอัศจรรย์เท่ากับที่ทรงพยากรณ์ดิฉันว่า จะได้บรรลุสกทาคามิผลเลย และคุมาวิมานที่สองจบ สาม อาจามัทายิกาวิมาน ว่าด้วยวิมานที่เกิดขึ้นแก่หญิงกำพร้า ผู้ถวายข้าวตัง แด่พระมหากัสสปะเถระท้าวสักกะเทวราชเมื่อจะตรัสถามพระมหากัสสปะเถระถึงสถานที่เกิดของหญิงนั้น จึงได้กล่าวคาถาเหล่านี้ว่า เมื่อพระคุณเจ้ากำลังเที่ยวบิณฑบาต หยุดยืนนิ่งอยู่ หญิงกำพร้าขัดสนคนหนึ่งซึ่งอาศัยชายคาเรือนของผู้อื่นอยู่ นางเลื่อมใส ได้ถวายข้าวตังแด่พระพุทธเจ้าด้วยมือทั้งสองของตน นางละร่างมนุษย์แล้วได้ไปสวรรค์ชั้นไหนหนอ พระมหากัสสปะเถระถวายพระพรว่า เมื่ออาตมาภาพกำลังเที่ยวบิณฑบาตหยุดยืนนิ่งอยู่ หญิงกำพร้าขัดสนคนหนึ่ง ซึ่งอาศัยชายคาเรือนของผู้อื่นอยู่ นางเลื่อมใส ได้ถวายข้าวตังแก่อาตมาภาพด้วยมือทั้งสองของตน นางละร่างมนุษย์จุติพ้นจากมนุษย์โลกนี้แล้ว นางเป็นเทพธิดาชื่ออาจามทายิกา มีความสุขบันเทิงอยู่ในสวรรค์ ซึ่งเป็นที่อยู่ของทวยเทพผู้มีฤทธิ์มากชื่อนิมมานนรดี ท้าวสักกะเทวราชตรัสสรรเสริญทานนั้นว่า น่าอัศจรรย์จริงหนอ ทานที่หญิงกำพร้าตั้งไว้ดีแล้วในพระคุณเจ้ามหากัสสปะ ทักษิณาสำเร็จผลแล้วด้วยไทยธรรมที่ได้มาจากผู้อื่น ความเป็นเอกอัครมเหสีของพระเจ้าจักรพรรดิซึ่งนารีผู้งามทั่วสารพางกาย สามีมองไม่รู้เบื่อ ได้ครอบครองแล้วนั้น ยังไม่มีค่าถึงเสี้ยวที่สิบหกของการถวายข้าวตังนั้น ทองคำร้อยแท่ง ม้าร้อยตัว ราชรถเทียมม้าอัสดรร้อยคัน หญิงสาวประดับต่างหูแก้วมณีแสนนาง ก็ยังมีค่าไม่ถึงเสี้ยวที่สิบหกของการถวายข้าวตังนั้น ช้างมาตังคะเกิดในป่าหิมพานต์ประมาณร้อยเชือก มีงางอนงามทรงพลังมากมีสายคล้องคอทอง ตกแต่งด้วยเครื่องลาดและเครื่องประดับที่วิจิตรบรรจงด้วยทอง ก็ยังมีค่าไม่ถึงเสี้ยวที่สิบหกของการถวายข้าวตังนั้น การที่พระเจ้าจักรพรรดิได้ครอบครองมหาทวีปทั้งสี่ในโลกนี้นั้น ก็ยังมีค่าไม่ถึงเสี้ยวที่สิบหกของการถวายข้าวตังนั้น อาจามัทธายิกาวิมานที่สามจบ สี่ จันทาลีวิมาน ว่าด้วยวิมานที่เกิดขึ้นแก่หญิงจันทานผู้เลื่อมใสในพระพุทธเจ้า พระมหาโมคคัลลานะเถระกล่าวสองคาถาว่า จันทาลีเธอจงถวายอภิวาทพระยุคลบาทของพระโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้มีพระยศพระองค์ผู้ สูงสุดกว่าฤาษีทั้งหลาย ได้ประทับยืนอยู่เพื่ออนุเคราะห์เธอผู้เดียวเท่านั้น เธอจงทำใจให้เลื่อมใสยิ่งในพระพุทธองค์ซึ่งเป็นพระอรหันต์ผู้คงที่ แล้วจงประคองอัญชลีถวายอภิวาทโดยเร็ว ชีวิตเธอเหลือน้อยแล้ว เพื่อจะแสดงประวัติของนางจันทาลีนั้นโดยตลอด พระสังคีติกาจารย์ทั้งหลายจึงกล่าวสองคาถาว่า หญิงจันทานผู้นี้ครองเรือนร่างเป็นวันสุดท้าย ซึ่งพระมหาโมคคัลลานะเถระผู้อบรมตนแล้วตักเตือนแล้ว ได้ถวายอภิวาทพระยุคลบาท ของพระโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้มีพระยศ แม่โคได้ขวิดนางตายขณะยืนประคองอัญชลี นมัสการพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ส่องแสงสว่างในโลกมืด นางไปเกิดเป็นเทพธิดาอยู่ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์วันนั้นนางได้มาหาพระมหาโมคคัลลานะเถระ นมัสการแล้วกราบเรียนว่า ข้าแต่ท่านผู้แกล้วกล้าดิฉันบรรลุเทวฤทธิ์แล้ว ขอเข้านมัสการใกล้ๆท่านผู้มีอานุภาพมาก ผู้สิ้นอาสวะปราศจากกิเลสประดุจธุลีไม่หวั่นไหว นั่งเร้นอยู่ในป่าแต่เพียงผู้เดียว พระมหาโมคคัลลานะเถระจึงถามนางว่า เทพธิดาผู้เลอโฉมเธอเป็นใครมีผิวพรรณงามดั่งทอง มีรัศมีเรืองรองมียศมากงามตระการมิใช่น้อย มีหมู่เทพอัปสรแวดล้อมลงจากวิมานมาไหว้อาตมา เทพธิดานั้นถูกพระมหาเถระถามแล้วอย่างนี้จึงกล่าวสี่คาถาว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ดิฉันคือหญิงจันทาน ซึ่งท่านผู้แกล้วกล้าให้ไปถวายอภิวาทพระยุคลบาท ของพระโคดมอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้มีพระยศ ครั้นถวายอภิวาทพระยุคลบาทแล้ว ดิฉันได้จุติจากกำเนิดคนจันทาน มาบังเกิดในวิมานซึ่งเจริญพร้อมมูลในสวนนันทวัน นางเทพอัปสรหลายพันนางพากันห้อมล้อมดิฉันอยู่ ดิฉันเป็นผู้ประเสริฐเลิศกว่าเทพอัปสรเหล่านั้น โดยรัศมีบริวารยศและอายุ ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ ดิฉันมีสติสัมปชัญญะ สร้างคุณงามความดีไว้มาก มาในโลกนี้เพื่อนมัสการพระคุณเจ้าผู้เป็นมุนี มีความกรุณา พระสังคีติกาจารย์กล่าวว่า เทพธิดาจันทาลีผู้กตัญญูกตเวที ครั้นกราบเรียนอย่างนี้แล้วจึงกราบลงแทบเท้าพระมหาโมคคัลลานะผู้อรหันต์แล้วหายไปณที่นั้นเอง จันทาลีวิมานที่สี่จบ ห้า ภัททิตะธิกาวิมาน ว่าด้วยวิมานที่เกิดขึ้นแก่นางภัททิตะธิกาอุบาสิกา พระผู้มีพระภาคตรัสถามถึงปุพพกรรมที่นางภัททาเทพธิดานั้นได้ทำไว้ว่า เทพธิดาผู้ทรงปัญญา เธอประดับมาลัยดอกมณฑารพ ซึ่งมีสีต่างๆไว้ที่ศีรษะคือสีเขียวเหลืองดำ หงสบาทและแดง รายล้อมด้วยกลีบเกสร ในเทพหมู่อื่นไม่มีต้นไม้ชนิดนี้ เทพธิดาผู้มีบริวารยศ เพราะบุญอะไรเธอจึงได้เกิดในหมู่เทพชั้นไตรทศ ตถาคตถามเธอแล้วจงบอกเถิดว่า นี้เป็นผลของกรรมอันใดเล่า เทพธิดาถูกพระผู้มีพระภาคตรัสถามอย่างนี้แล้ว จึงทูลตอบด้วยคาถาเหล่านี้ความว่า คนทั้งหลายรู้จักหม่อมฉันในนามว่า ภัททิตะธิกา หม่อมฉันเป็นอุบาสิกาอยู่ในกิมพิลนคร เป็นผู้มีศรัทธาและสมบูรณ์ด้วยศีล ยินดีแจกจ่ายทานทุกเมื่อ หม่อมฉันมีใจเลื่อมใสในพระอริยเจ้าผู้ปฏิบัติตรง จึงได้ถวายเครื่องนุ่งห่มอาหาร เสนาสนะและเครื่องตามประทีป หม่อมฉันเข้าจำอุโบสถศีลซึ่งประกอบด้วยองค์แปด ทุกวันสิบสี่ค่ำ สิบห้าค่ำและแปดค่ำแห่งปัก และตลอด ปฏิหาริยปักหม่อมฉันสำรวมระวังในศีลตลอดเวลา และแจกจ่ายทานด้วยความเคารพจึงได้ครอบครองวิมานนี้ หม่อมฉันงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ เว้นไกลจากการลักขโมย การประพฤตินอกใจสามี สำรวมระวังจากการพูดเท็จ และการดื่มน้ำเมา หม่อมฉันยินดีในศีลห้าฉลาดในอริยสัจ มีปกติอยู่ด้วยความไม่ประมาท เป็นอุบาสิกาของพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่าโคดม ผู้ทรงมีพระจักษุ หม่อมฉันได้บำเพ็ญสุจริตธรรม และได้บำเพ็ญกุศลธรรมไว้แล้ว จุติจากมนุษยโลกนั้นแล้วได้เกิดเป็นเทพธิดามีรัศมีในตัวเอง เที่ยวชมสวนนันทวันอยู่ อันหนึ่ง หม่อมฉันได้ถวายอาหารแก่ภิกษุ ผู้อนุเคราะห์เกื้อกูลอย่างเหลือล้น ผู้เป็นคู่ดาบสมหามุนี ได้บำเพ็ญสุจริตธรรมและได้บำเพ็ญกุศลธรรมไว้แล้ว จุติจากมนุษยโลกนั้นเกิดเป็นเทพธิดา มีรัศมีในตัวเอง เที่ยวชมสวนนันทวันอยู่ หม่อมฉันเข้าจำอุโบสถศีล ประกอบด้วยองค์แปด มีคุณกำหนดไม่ได้ นำความสุขมาให้เนืองนิด ได้บำเพ็ญสุจริตธรรมและได้บำเพ็ญกุศลธรรมแล้ว จุติจากมนุษยโลกนั้นแล้ว ได้เกิดเป็นเทพธิดา มีรัศมีในตัวเองเที่ยวชมสวนนันทวันอยู่ ภัททิตติกาวิมานที่ห้าจบ หกโสนทินนาวิมาน ว่าด้วยวิมานที่เกิดขึ้นแก่นางโสนทินนาอุบาสิกา พระมหาโมคคลานะเถระถามธิดานั้น ด้วยคาถาเหล่านี้ว่า เทพธิดาเธอมีผิวพรรณงามยิ่งนัก เปล่งรัศมีสว่างไสวไปทั่วทุกทิศอยู่ ดุจดาวประกายพฤกษ์ เพราะบุญอะไรผิวพรรณเธอจึงงามเช่นนี้ ผลอันพึงปรารถนาจึงสำเร็จแก่เธอในวิมานนี้ และโภคะทั้งมวลล้วนน่าพอใจ จึงเกิดขึ้นแก่เธอ เทพธิดาผู้มีอานุภาพมาก อาตมาขอถามว่า เมื่อเธอเกิดเป็นมนุษย์ได้ทำบุญอะไรไว้ เพราะบุญอะไร เธอจึงมีอานุภาพรุ่งเรือง และมีรัศมีกายสว่างไสวไปทั่วทุกทิศอย่างนี้ เทพธิดานั้นดีใจที่พระมหาโมคคัลลานะเถระถาม จึงตอบปัญหาผลกรรมไปตามที่พระเถระถามว่า ชาวเมืองนาลันทา รู้จักดิฉันในนามว่าโสนทินนา ดิฉันเป็นอุบาสิกาอยู่ในเมืองนาลันทา เป็นผู้มีศรัทธา สมบูรณ์ด้วยศีลยินดีแจกจ่ายทานทุกเมื่อ ดิฉันมีใจเลื่อมใสในพระอริยเจ้าผู้ปฏิบัติตรง จึงได้ถวายเครื่องนุ่งห่มอาหารเสนาสนะและเครื่องตามประทีป ดิฉันเข้าจำอุโบสถศีลซึ่งประกอบด้วยองค์แปด ทุกวันสิบสี่ค่ำสิบห้าค่ำ และแปดค่ำแห่งปัก และตลอดปาฏิหาริยปัก ดิฉันสำรวมระวังในศีลตลอดเวลา และแจกจ่ายทานด้วยความเคารพจึงได้ครอบครองวิมานนี้ ดิฉันงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ เว้นไกลจากการลักขโมย การประพฤตินอกใจสามี สำรวมระวังจากการพูดเท็จ และการดื่มน้ำเมา ดิฉันยินดีในศีลห้า ฉลาดในอริยสัจ เป็นอุบาสิกาของพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่าโคดม ผู้มีพระจักษุมีพระยศ เพราะบุญนั้นผิวพรรณดิฉันจึงงามเช่นนี้ และมีรัศมีกายสว่างไสวไปทั่วทุกทิศอย่างนี้ โสนทินนาวิมานที่หก จบ เจ็ด อุโปสถาวิมาน ว่าด้วยวิมานที่เกิดขึ้นแก่นางอุโบสถาอุบาสิกา พระมหาโมคคัลลานะเถระถามถึงบุพกรรมของเทพธิดานั้นว่า เทพธิดาเธอมีผิวพรรณงามยิ่งนัก เปล่งรัศมีสว่างไสวไปทั่วทุกทิศอยู่ ดุจดาวประกายพฤกษ์ เพราะบุญอะไรผิวพรรณเธอจึงงามเช่นนี้ และมีรัศมีกายสว่างไสวไปทั่วทุกทิศอย่างนี้ เทพธิดานั้นดีใจ ที่พระมหาโมคคัลลานะเถระถาม จึงตอบปัญหาผลกรรมไปตามที่พระเถระถามว่า ชาวเมืองสาเกตรู้จักดิฉันในนามว่าอุโปสถา ดิฉันเป็นอุบาสิกาอยู่ในเมืองสาเกต เป็นผู้มีศรัทธา สมบูรณ์ด้วยศีลและยินดีแจกจ่ายทานทุกเมื่อ ดิฉันมีใจเลื่อมใสในพระอริยเจ้าผู้ปฏิบัติตรง จึงได้ถวายเครื่องนุ่งห่มอาหารเสนาสนะและเครื่องตามประทีป ดิฉันเข้าจำอุโบสถศีลซึ่งประกอบด้วยองค์แปด ทุกวันสิบสี่ค่ำสิบห้าค่ำและแปดค่ำแห่งปัก และตลอดปฏิหาริยปัก ดิฉันสำรวมระวังในศีลตลอดเวลา และแจกจ่ายทานด้วยความเคารพจึงได้ครอบครองวิมานนี้ ดิฉันงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ เว้นไกลจากการลักขโมย การประพฤตินอกใจสามี สำรวมระวังจากการพูดเท็จและการดื่มน้ำเมา ดิฉันยินดีในศีลห้าฉลาดในอริยสัจ เป็นอุบาสิกาของพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่าโคดม ผู้มีพระจักษุ มีพระยศ เพราะบุญนั้นผิวพรรณดิฉันจึงงามเช่นนี้ และมีรัศมีกายสว่างไสวไปทั่วทุกทิศอย่างนี้ เมื่อจะแสดงโทษของตน เทพธิดานั้นจึงได้กล่าวสองคาถาอีกว่า ดิฉันได้ฟังเรื่องทิพยสมบัติในสวนนันทวันเนืองๆ จึงเกิดความพอใจขึ้น เพราะเหตุที่ดิฉันตั้งจิตปรารถนาในภพดาวดึงส์นั้น จึงได้เกิดในสวนนันทวัน ดิฉันไม่ได้ปฏิบัติตามพระดำรัส ของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นเผ่าพันธุ์พระอาทิตย์ แต่ตั้งจิตไว้ในภพที่เลว ภายหลังจึงเดือดร้อน เพื่อจะปลอบใจเทพธิดานั้น พระมหาโมคคัลลานะเถระจึงได้กล่าวคาถานี้ว่า อุโปสถาเทพธิดา เธอจะอยู่ในวิมานนี้นานเท่าไร อาตมาถามแล้วถ้าเธอทราบอายุขัย จงบอกอาตมาด้วยเถิดเทพธิดานั้นตอบว่า ข้าแต่ท่านจอมปราชญ์ดิฉันจักดำรงอยู่ในวิมานนี้นานประมาณหกหมื่นปีทิพย์จุติจากเทวโลกนี้แล้วจะไปเกิดร่วมกับมวลมนุษย์ พระมหาโมคคัลลานะเถระปลุกเร้าเทพธิดานั้นให้อาจหาญด้วยคาถานี้ว่า อุโปสถาเทพธิดา เธออย่าสะทกสะท้าน เพราะว่าเธอเป็นผู้ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพยากรณ์ไว้แล้วว่า จักบรรลุคุณวิเศษเป็นพระโสดาบัน ทุคติเป็นอันเธอละได้แล้ว อุโปสถาวิมานที่เจ็ดจบ